โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำความรู้จักกับตัวละครที่ชื่อ screwllum กันนะครับว่าเขานั้นทำอะไรได้บ้าง ก่อนจะไปรับชมเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับถ้ากดแล้วก็ไปรับชมกันเลย screwllum ผัดปัญญาธาตุจินตภาพ การโจมตีปกติสร้างความเสียหายจินตภาพ 100%ของ ATK screwllum แก่เป้าหมาย 1 ตัว ความสามารถของสกิล สร้าง damage จินตภาพ 200%ของ ATK screwllum แก่เป้าหมาย และสร้าง damage จินตภาพ 80%ของ ATK screwllum แก่ศัตรูที่อยู่ติดกัน ถัดมาก็เป็น ulti ของ screwllum นะครับ เมื่อใช้ ulti มีโอกาสถึง 100%ที่จะลดการต้านทานจินตภาพของศัตรู 20%เป็นระยะเวลา 2 turn และสร้างความเสียหายจินตภาพเท่ากับ 200%ของ ATK screwllum แก่ศัตรูทั้งหมด talent หรือสกิลติดตัวของ screwllum เมื่อตัวละครในทีมสร้าง debuff ใส่ศัตรู ศัตรูจะทำให้ถูกติดสถานะ Diffusion Mark เมื่อ screwllum ใช้เทคนิคการต่อสู้ หากเป้าหมายที่ถูกโจมตีติดสถานะ Diffusion Mark อยู่จะทำให้ Diffusion Mark ถูกใช้ไป เพื่อสร้างความเสียหายจินตภาพ 110%ของ ATK screwllum แก่ศัตรู นอกจากนี้ยังสร้างความเสียหายจินตภาพ 25% ของ ATK screwllum แก่เป้าหมายที่อยู่ติดกันด้วย แต่ละครั้งที่สร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่อยู่ติดกัน หากศัตรูที่อยู่ติดกันนั้นมีเครื่องหมาย Diffusion Mark Diffusion Mark ก็จะถูกใช้ไปด้วยเพื่อสร้างความเสียหายต่อไป แล้วก็การโจมตีต่อเนื่องไม่มีผลกับ Diffusion Mark นะครับ อธิบายสำหรับคนที่งงนะครับผม Diffusion Mark เนี่ยก็มันจะเหมือนกับระเบิดนะครับ ถ้า Diffusion Mark มันระเบิดก็จะระเบิดให้กับตัวที่อยู่ด้านข้างด้วยนะฮะ ซึ่งถ้าตัวด้านข้างนั้นก็มี Diffusion Mark อีกมันก็จะระเบิดต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับผม ก็น่าจะเข้าใจไม่ยากเนาะ ถัดมาก็เป็นเทคนิคนะครับผมหรือว่าสกิลที่ใช้ตอนวิ่งโบอะไรพวกนี้นะโจมตีศัตรูทันที และหลังจากเข้าการต่อสู้จะสร้างความเสียหายจินตภาพ 50%ของ ATK screwllum แก่ศัตรูทั้งหมดและยังทำให้ติดสถานะ Diffusion Mark 1 ชั้นแก่ศัตรูทั้งหมดอีกด้วย ต่อมานะฮะอย่างสุดท้ายกันแล้วนะฮะก็คือความสามารถที่ได้จากการอัพ trait นั่นเองนะ อันแรกนะฮะ เมื่อใช้สกิลศัตรูจะถูกทำให้ติดสถานะ Diffusion Mark อันที่ 2ฟื้นฟูพลังงาน 15 หน่วยเมื่อเข้าสู่การต่อสู้ อันที่ 3 เมื่อ Diffusion Mark สร้างความเสียหายโดยเกิดจาก Talent เมื่อเข้า turn ถัดไปของ screwllum screwllum จะสร้าง damage เพิ่มขึ้น 5%ก็ต้องขอบอกทุกคนไว้ก่อนเลยนะครับว่าข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตนะครับผมสกิลอาจจะถูก buff ขึ้นมาหรืออาจจะถูกลดระดับลงมาอีกก็ได้นะครับก็ไม่มีใครรู้เนาะก็ติดตามรับชมกันต่อไปเรื่อยๆแล้วกันก็ขอบพระคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปกันนะครับบ๊ายบาย